สวัสดีค่ะ คุณหมอพี่เต้งนะคะ วันนี้ค่ะหมอดาวจะพาพวกเรามาเรียนรู้วิธีการกินอาหาร โดยที่บอกเลยค่ะว่ากินยังไงไม่ให้อ้วน ดูคลิปนี้นะคะ ดูให้ดีๆ ฟังตามนะคะ แล้วจะได้เข้าใจค่ะ ไม่น่าเชื่อแค่ปรับวิธีกินนิดเดียวนะ ผอมลงได้นะ
อย่างแรกเลยค่ะ ต้องเอาอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดออกไปค่ะ ไม่มีการดูนะคะ ดูคลิปดูนู่นดูนี่ไม่เล่นมือถือด้วย ไม่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะคะ อันนี้นะคะหมอดาวก็คือตั้งกล้องมือถือแล้วก็ถ่ายตัวเองค่ะ โดยที่นะคะหมอดาวไม่มีการดูการฟังเพลงอะไรทั้งนั้นนะคะ เอาละขั้นตอนแรกผ่านไป ขั้นตอนที่สองนะคะ หมอดาวก็ค่อยๆค่ะ เวลาที่เรากินอาหารนะคะ ให้เราค่อยๆตักนะคะ ซึ่งให้เราเนี่ยอย่างของหมอดาวเนี่ยนะคะ หมอดาวก็จะตักข้าวนะ ตักข้าวประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของช้อน แล้วก็ตักกลับนะคะ สังเกตว่าหมอดาวเนี่ยจะค่อยๆนะคะ ให้ข้าวเนี่ยมาละเลียดไปกับฟันกับปากนะคะ ค่อยๆรับรู้ ค่อยๆดูดรสชาติของอาหาร มันก็คือการแบบว่าดูว่า เอ้ย อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย รสชาติจริงๆมันเป็นยังไงนะ อ่ะ เนื้อสัมผัสมันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยเราก็จะได้รู้รสชาติของมันชัดเจน บางครั้งนะเราอะเวลาที่แบบกินแบบเผลอๆสนใจอย่างอื่นอะ ปรากฏ อ้าว กินข้าวหมดแล้วเหรอ ยังไม่รู้เลยว่ารสเป็นยังไงนึกออกป่ะ เนี่ยยิ่งกินนะคะ ช้าๆ แล้วเคี้ยวแล้วก็ให้รสสัมผัสของอาหารมันโดนไปกับลิ้นเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นอะไรที่เราจะรู้สึกเลย โหย อย่างผัดผักเนี่ยที่หมอดาวรับประทานเนี่ยนะคะ โอ้โห หวานจัง ทำไมมันรู้สึกหวานอย่างนี้นะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็กินเจ้านี้แหละ แต่ไม่รู้สึกว่าหวาน แต่ครั้งนี้จะรู้สึกได้เลยค่ะ โอ้โห หวาน แล้วก็แบบเหมือนเราได้กินผัก ได้กินอาหารแบบเต็มที่นะคะ หมอดาวจะใช้วิธีนะคะ พิจารณาอาหารอย่างถี่ถ้วนแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ย เอ่อ รับรสสัมผัสของอาหารที่สำคัญค่ะ สมองค่ะ เขาจะมีเวลาในการรับรู้ว่า เฮ้ย เจ้าตัวเนี่ย เจ้าของร่างกายอย่างหมอดาวเนี่ย ได้อาหารแล้วนะ คือบอกเลยค่ะว่ามื้อนี้นะคะ หมอดาวเนี่ยกินข้าวอะค่ะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของแบบ เอ่อ ที่ให้มาเองนะ แล้วก็ไข่ดาวอะ ตอนแรกอะหมอดาวก็หิวมากเลยนะ แต่ลองดูปรากฏ เฮ้ย ไข่ดาวอะกินไม่หมดอะ ด้วยความที่มันอิ่มอะ ลองดูนะ อันนี้ใช้เวลากินประมาณเกือบสิบนาทีอะ แต่มันก็ work มากๆเลยอะ แล้วมันก็ทำให้ลดปริมาณของอาหารด้วย มันจะทำให้เราควบคุมน้ำหนัก ควบคุมสัดส่วนได้ดีค่ะ เพราะสมองของเราอิ่มเอมจากอาหารอย่างแท้จริง แล้วเราก็จะรู้สึกอิ่มนะคะ ลองดูค่ะ